ฉากนี้เราเห็นเกมบุกอันตื่นเต้นเร้าใจแน่ๆครับเพราะว่า มันเป็นฉากเมืองนะครับมันต้องรีบไปยึดตรงกลางก่อนนะใครยึดตรงกลางก่อนเขาจะได้เปรียบนะจ๊ะ เอาวะเอาเว้ยคิวมันคิวมี่คิวมี่นะ นะ นี่น่าจะเสีย
เดินหน้า
มันตามมาแล้ว ไม่เข้า หาสูตรให้ก่อน
จัดการทุกคนหนีเร็ว
เฮ้ย ดอกเดียวตายฮะ คนนี้ก็ทำ นะจริงๆไม่ต้องมายิงผมก็ได้นะให้ที่หนึ่งยิงก็ได้นะโอเคมาดู line up กัน TUF ครับนะมี110 IS 3 2คัน T 32 T 69 T 1 2คัน RTA มี T 3 2 2คัน T 69 2คัน13 91คันและ T 1 2คันครับดูเหมือนว่า RTA เล่นเกมเร็วครับเอาทางด้านของ Heavy Tank มา2 Medium Tank 2 แล้วก็ Light Tank อีก3ครับในขณะที่ทางด้านทีม มีใครหลุดเหรอ เอาไม่ใช่นะนู่นมีคนหลุดในขณะที่ทางด้านของทีม TUF ครับมีทางด้านรถถังหนัก4คันเลยครับแล้วก็มี Medium Tank 1คันนะครับนะแล้วก็ Light Tank 1คัน นะครับอีก1คันก็เป็น Light Tank เช่นเดียวกันแต่ว่ามันเป็นรถถัง Light Tank แบบธรรมดาธรรมดา T1เนี่ยเราไม่อยากจะนับมันเลย แต่มันก็ได้ผลนะมีปกติ T1มันยิงประมาณ tier 8ไม่เข้านะถ้าเป็นรถถังหนักหรือรถถัง medium นะยิงเข้าแค่พวกแบบอาร์รถถังเบาหรือว่าเป็น arty อะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเวลาแต่ถึงว่ายิงไม่เข้าจริงถึงมันจะยิงรถถัง tier 8รถถังหนักไม่เข้านะแต่ว่าปืนเป้ามันสั่นนะ tier 1นะอย่างเอาอย่าง T1เนี่ยลูกรัวเนี่ยรัวใส่นั่งรถถัง heavy tank เนี่ยเป้ามันกระจายครับเป้ามันแตกนะ โอ้แล้วตรงนี้ครับทางด้านของ RTA ครับเหมือนจะมายึดตรงกลางไว้ได้นะฮะแต่ว่าด้านบนสุดก็ยังเป็น ทางด้านของ ทีม TF อยู่นะครับ นี่ฮะ โอ้แล้วแจกโค้ดดีกว่าลืมแล้วที่แจกถึงไหนละ แจก2คนละ อาจจะโค้ดที่3แล้วตรงนี้พยายามบวกกันอยู่ครับโอ้และตรงกลางโดนล้อมนะฮะตอนนี้อองรีครับเจอแฮปปี้มาอาร์ทีเอโอ้แล้วยิงลูกนี้ไม่โดนครับเอาแต่ว่ายิงด้านหลังครับเขาไม่ได้ยิงคันนี้นะยิงด้านหลังนะยิงคันบางๆก่อนนะและ110เจอกับทางด้านของ T32 ฮะ
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
ตอนนี้วินเซโล RTA T1 ระเบิดไปแล้วครับโอ้โหแล้วเนี่ยครับลุมซัดกันใหญ่เลย RTA เสียไปแล้วครับ
ข้าศึกฆ่าคนขับรถถัง
1 คันนั้นรถถังหนักครับ
เราพยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่
แล้วก็บวกกันอยู่นะ TUF 191โดนไปแล้วครับ แล้วก็โดนไป1คันแล้วนะ แล้วตอนนี้ครับทางด้านของอองลีเก็บ แฮปปี้ไปได้ครับ T32 ระเบิดไปแล้วมี T32 มาอีก1คันครับแล้วก็R110 เลือดหวานครับแล้วก็โดนจนได้ตอนนี้ TUF เหลืออีกแค่2คันเท่านั้นครับคาดว่าลำบากแล้วนะสำหรับ TUF ครับนะเพราะฉะนั้นครับเราแจกอีกโค้ดหนึ่งดีกว่านะฮะแต่ที่เลข4ตอนนี้แต่เลข6ครับ แจกกันรัวๆเลยฮะเดี๋ยวเลยมีโค้ดเราแจกตอนปิดรายการ นะ TUF เหลือ2คันเหลือที่69กับ IS3 นะมี Medium Tank กับ Heavy Tank นะ RTA-E อยู่กันครบทีมเลยครับผม นะครับ RTA-E อยู่กันครบทีมเลย นะ แล้วก็พยายามจะลงมาด้านล่างฮะ นะครับ นะจากครบไปแล้วนะ แล้วด้านหลังครับมีมา AMX 13 90ครับโอ้โหเนี่ยอาศัยความเร็วครับยิงไม่โดนครับยิงแป๊กไปหนึ่งที
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย ตีนตะขาบใช้งานไม่ได้เราอยู่กับที่
เลซันดอนโดนลุมยิงแล้วครับนี่อาศัยความเร็ววิ่งเข้ามาหลอกหลอนนะ
คนขับของเราถูกยิง เขายังมองอะไรไม่เห็น
แล้วนี่ถอยเลยยิงถอยยิงแล้วก็หายไปแล้วในกลีบเมฆ reload ยิงไม่ทันและด้านหน้ามาอีก2 คันครับ
ตีนตะขาบถูกยิง
นะครับไอคิลเลอร์นะแล้วก็เกซูมี่ครับแล้วก็โดนไปเหลือที่69คันเดียวครับนัชสิทธิ์ครับ
มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
RTA เข้ามาเป็นทีมเหลือเกินครับแล้วก็อานิรุตเติ้ลเนี่ยเข้ามาจ่อยิงนัชสิทธิ์แล้วตอนนี้
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้
1-4 ครับ1-4ครับไหวไหมเนี่ย TUF ครับ The Unlimited Force ครับ
ซ่อมตีนตะขาบเสร็จแล้วไปต่อเลย
1-4ครับลำบากอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเขาตายเนี่ยเขาจะแพ้เลยนะทีมก็แพ้ครับ3-0นะ แล้วอย่างไรครับจะจบลงตรงนี้เลยไหมแล้วก็เรียบร้อยครับ3-0ครับ MITH เอ้ย RTA ครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ3-0เกมจบเกมครับ นะ จบครับ GG ครับ นะฮะ RTA ครับ 30 TUF นะ เงินรางวัลเดี๋ยวติดต่อกลับไปทีหลังครับ นะฮะ โอเคนะก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะ ผู้ชนะเลิศก็ได้แก่ RTA-E ครับ3-0 เกมครับพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอยู่นะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศระหว่าง ทางด้านของ MITH Front Mission ครับแล้วก็ทางด้านทีม Revo ครับผมเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะครับที่จะมาเจอกันในวันพรุ่งนี้